สวัสดีค่ะนาลินค่ะ
แล้วก็ป๊าป๊านะคะ วันนี้ป๊าป๊ามากับรายการเล่นกับลูกนะคะ ใช่ไหมเด็กๆและแน่นอนเราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเนี่ยอะไรเนี่ยเด็กๆเห็น วันนี้
ส้มตำส้มตำส้มตำ
วันนี้เราจะมาทำอะไร ส้มตำนะคะนะครับ เคยทำมาก่อนไหมบอกเพื่อนๆนี้ว่าเราเคยทำมาไหม
หนูไม่เคย
พี่นาดาเคยไหม
เคยค่ะ
และอร่อยไหม
อร่อย
กินได้เหรอคะกินได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอคะอ่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่ลูกๆจะทำนะคะป๊าป๊าจะไม่เป็นคนตามเองนะป๊าป๊าจะให้ลูกเป็นคนตามพี่นาดาก็ได้หรือพี่นารินก็ได้โอเคไหมคะแต่อย่างก่อนอื่นเรามีกติกาอยู่ว่าเราจะให้จับนะคะรางวัลอ่าไม่ใช่จับรางวัลจับจำนวนพริกอ่าจับฉลากดูว่าพริกเนี่ยเราใส่กี่เม็ดกันโอเคไหมเราจะกินได้กี่เม็ดเราอยากกินได้กี่เม็ดหืม
ตายแน่แน่ เม็ดเดียวพอค่ะ
เม็ดเดียวพอเหรอคะพี่นารินอยากได้กี่เม็ดคะหนึ่งเม็ดเหรอ อ่า เราจะได้ทั้งหมดกี่เม็ด เราให้ถึงสูงสุดถึงห้าเม็ดนะ เดี๋ยวน้องทานไม่ไหว ไปชุบกันก่อนว่าใครจะได้ล้วงอ่าพี่นาดาชนะนะคะ รอบนี้ตัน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 
ที่จริงหนูพยายามไม่แพ้อยู่สามเม็ดค่ะ
โอ้โห
โอเคค่ะ
สามเม็ดค่ะยังดีได้ครึ่งหนึ่งเนาะได้ครึ่งหนึ่งค่ะมาใส่ไว้นะครับนี่อันนี้เราทำไว้หลายหลายหลายเลขนะคะ ดูสี่เม็ดก็มีนะคะ ใช่ไหมห้าเม็ดก็มีนะคะ อันนี้เราไม่ได้หลอกนะอ่าเรามีให้เหมือนกันนะคะอ่ะมาลงมือกันเลย เริ่ม เริ่มต้นจากการใส่พริกสี่เม็ดครบยัง
สามสามเม็ดไม่ใช่เหรอคะ
สามเม็ดเอาสามเม็ดสามเม็ดนะคะ
อ่าใส่กระเทียมลูก
ใส่กระเทียมด้วยหน่อยนึง
หน่อยไปปะ
ใส่หน่อยใส่สักสองเม็ดอ่ะ โอเค อ่ะพี่ลินตามหน่อย พี่ลินลองตามดิตามให้แตกเลยนะ ตามให้มันแตกนะ
ระวังเข้าตานะลูก
ตามแรงๆหน่อย
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะ กินไม่ได้ก็ต้องกินเนาะ โอ้โหจะท้องเสียไหมเนี่ย
โอ้ย
พี่ลินตามดิลูก
พริกแตกหมดแล้วค่ะ
โอเค
ยังไม่หมดเลยค่ะ
นะ
ตามอีกอ่ะ พี่ดาวดาวตามอีกหน่อย
โอ้น่ะ
ระวังเข้าตานะลูก
ค่ะ
อ่า พี่ดารินมาจับใส่ไป อะไรใส่อะไรต่อใส่อะไรต่อดีคะ ใส่อะไรต่อ
เรา ใส่แล้วค่ะ
ยังค่ะ
ยังค่ะนัวผงนัว ใส่ผงนัวไปนิดนึง
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงน้อยไป อ่า
อ่าโอเคใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บอยู่ไหน โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่นี่เหรอ
ใส่มากก็หวาน ใส่น้อยก็ไม่หวานนะถืออ่าโอเคใส่ไปแล้วต่อไป ตามเลยพี่นาดาตามต่อไป บีบมะนาวใส่นิดนึงอ่า เปรี้ยวไหมเนี่ย เอาเปรี้ยวไหมเลยตำ
เบา ลูกเบา กระเด็นแล้ว
วางไว้ไหนอะคะ
มันเป็นน้ำใส่อะไรอีกคะลูก
ต่อไปใส่อะไรต่อดี เด็กๆดูดิว่าอะไรยังไม่ได้ใส่คะ
มะเขือเทศ
อ่าใส่มะเขือเทศกันดีกว่า
เรียบ
อ๋อแสบเลยเหรอคะพริกเข้าตา อ่าพี่นาดามาต่อเร็ว
ยกอะ
โอเค
ใส่สามเม็ดเลยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ตามนิดนึงป๊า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 ตามนะ
เนี่ยต้องตำแบบนี้ลูกตำแบบนี้
อ่าต่อนะคะ น้ำปลาร้า
มะละกอ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าอยู่ไหนเอ่ยนะคะ
อยากตามอ่ะ
โอ้ น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย
ไหนขอดูหน่อยค่ะขอบคุณ
อยากตามมาก็ก่อนนะ
เบาลูกเบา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 อ่า ใส่ใส่อะไรต่อคะ
อ่าปลามะละกอค่ะใส่ไปอีกค่ะพออ่าตาม
อ๋อ อ่าพี่ดาตาม
พี่ดาตามพี่นลินตาม เดี๋ยวสลับกันเลยนะคะ จะดูที่สองคนเนี่ยฝีมือออกมาจะนัวขนาดไหน
ดูหน้าด้วยค่ะตอนตำ
อยากกินหรือยังอยากกินฝีมือตัวเองกันหรือยังคะ
อยากค่ะ
อยากแล้วเหรอคะโอ้โห
เคลียร์เคลียร์ลูก
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
เออ ให้มันโดน
คลุกหน่อยคลุกหน่อย
ขอดูหน่อย
เบาเบาเอาจานอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวยังยังให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
อืมชิมก่อน
อ่ะพี่นรินทร์พี่นรินทร์คลุกดิพี่นรินทร์ลองคลุกดูอ่ะให้ลองพี่นรินทร์คลุกดูดิ
พูดไม่เป็นอ่ะ เราไม่ใส่
ลองชิมก่อนสิคะลูกอ่าลูกชิมก่อน
อ่ะเอาขึ้นมาอ่ะขึ้นมาลองชิมคนละชิ้นหยิบไปชิมคนละชิ้น
เยี่ยมเหรอคะ
จริงเปล่าขาดมะนาวไหม
ไม่ผิด
ขาดพริก ขาดน้ำปลาไหม
ค่ะ
โอ้โห
เดินไปไหนกันคะ
อ่า เหมือนจะมีคนยอมแพ้ค่ะสี่เม็ด
สามเม็ดค่ะ
อ่าพริกสามเม็ดค่ะ
ตายแล้ว
มาเอาจานมาค่ะ
ชอบปลาหนูทนไม่ไหวอ่ะ
จานมาจานมาเดี๋ยวป๊าป๊าใส่ให้ค่ะ โอ้โหพริกสามเม็ดนะเนี่ย
ดูหน้าตาส้มตำน้องนาดากันนะคะ
แต่ก็อร่อยนะคะ
ว้าว
เคลียร์เลยค่ะ
น่าทานมากอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะคะน้ำปลายังไม่ได้ใส่เลย
เราจะมาดูกันว่าเขาจะทานได้กี่คำก่อนจะทานน้ำโอเคไหมอ่ะ เรามาชิมกันเอาช้อนมา ช้อนมาชิมกันดีกว่า
เป็นลม
เอาช้อนมา อ่ะ อ่ะพร้อมยังทีละคน
อย่าเยอะมากป๊าป๊าสงสารลูก
ฮะ
มาพี่ลินมา
ไม่เอาอะอย่าเอาเยอะได้ไหมหนู
นี่ไงคะ อ่า
the cheese. The mouse takes the cheese. Hi ho the dairy o, the mouse takes the
อืม เป็นไงคะ
เปรี้ยวค่ะ
The dairy, oh, the
โอ้พริกยังติดปากอยู่เลยค่ะ
เผ็ดค่ะ
โอ้โห เผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
เผ็ดนะคะ โอ้โห เอาน้ำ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 น้ำในตู้เย็น ไม่ อ่า สองคำแล้วนะ
หนู
สองคำที่สามแต่กินน้ำไม่ได้ ใจแข็งไว้ ใจน้ำกินน้ำไม่ได้ กินน้ำไม่ได้ ใจแข็งไว้
เอาน้ำมาเผื่อไหม
เออโอ๊ย
เผ็ดไหมเผ็ดไหมคะเผ็ดไหมคะอ่ะคะวันนี้เราตำทำน้ำเอ้ยทำส้มตำทานเป็นไงบ้างคะ
เผ็ดค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดมากเลยเหรอคะลองอีกคำหนึ่งไหม
ไม่เอาไม่เอา
คะแล้ววันนี้เป็นไงสนุกไหมคะ กับการทำส้มตำครั้งแรกในชีวิตเลย
สนุกค่ะแต่เผ็ด
<laughs>
ลืมกดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ช่องคลิปเล่นกับลูกค่ะ
กับ ค่ะ ตอนนี้เผ็ดมากไหม เผ็ดมากมากๆเลยค่ะ
โดนไปกี่เม็ดคะลูก บอกสิ
กี่เม็ดคะ <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อน
เดี๋ยวติดตามเราในวิดีโอหน้านะคะ
ค่ะ